ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะมาสอนทุกท่านทำภาพสไลด์โชว์นะครับง่ายๆด้วยโปรแกรม ProShow Producer นะครับซึ่งท่านที่จะตัดต่อไม่ว่าจะเป็นประเมินด้านต่างๆครูผู้ช่วยนะครับเราสามารถที่จะเอาภาพมาทำสไลด์โชว์ง่ายๆเสร็จแล้วเราค่อยไปตัดต่อในโปรแกรม Sony Vegas มีวิธีการยังไงนะครับไปดูกันครับก่อนอื่นนะครับให้ท่านดับเบิลคลิกที่โปรแกรมเพื่อเปิดหน้าต่างของโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับหลังจากที่เปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับเราจะทำการสร้างสไลด์โชว์นะครับง่ายๆนะครับคลิกที่ New แล้วก็ไปที่ Wizard นะครับเราจะให้โปรแกรมเนี่ยนะครับทำงานอัตโนมัติให้เรานะครับเราแค่เพิ่มภาพไปแค่นั้นเองนะครับในหน้าต่างนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับกด continue นะครับ to Wizard รอสักครู่นะครับหลังจากนั้นก็จะมีหน้าต่างให้เราเลือก Effect เราก็เอาทั้งหมดก่อนนะครับ all effect นะครับกด continue ในหน้าต่างนี้นะครับโปรแกรมจะให้เราเข้าไปหารูปภาพให้เรานะครับคลิกที่ add content หนึ่งครั้งหลังจากนี้ให้เราไปหารูปภาพของเราของผมตัวอย่างจะอยู่ที่หน้าจอนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับโปรแกรม proshow Producer นะครับจะมีปัญหาเรื่องการตั้งชื่อภาษาไทยนะครับก็ให้ทุกท่านนั้นถ้าจะทำสไลด์นะครับให้ตั้งชื่อไม่ว่าจะเป็นโฟลเดอร์แรกให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับอย่างผมจะ test picture นะครับและในส่วนของภาพนั้นก็ควรเป็นภาษาอังกฤษนะครับในหน้านี้นะครับผมจะเลือกทั้งหมดนะครับแล้วก็กด Open รอให้ภาพเข้ามานะครับเรียบร้อยหลังจากนี้เราสามารถที่จะคลิกที่ภาพแล้วก็เลื่อนเลือกเอาเลยนะครับว่าเราต้องการให้ภาพไหนเป็นภาพที่หนึ่งเรียงมาเลยนะครับสำหรับท่านที่จะทำประเมินนะครับครูผู้ช่วยก็ไม่ว่าจะเป็นด้านที่หนึ่งหรือการนำเสนอ portfolio นะครับของตัวเองนะครับขออภัยนะครับถ้าพูดผิดก็อาจจะเป็นข้อมูลพื้นฐานของเราเราอาจจะเอารูปภาพนะครับที่เด่นๆนะครับรูปภาพที่ส่วนตัวของเรานะครับผมก็จะเลือกนะครับจัดเรียงมาในเบื้องต้นนะครับภาพไหนที่ซ้อนซ้ำซ้อนก็เอาออกได้นะครับอย่างเช่นภาพนี้ถ้าเราไม่ต้องการนะครับอย่างเช่นภาพนี้อะถ้าเราไม่ต้องการก็ลบที่ถังขยะนะครับหนึ่งครั้งเรียบร้อยนะครับผมจะเอาภาพเด่นๆขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าเรียบร้อยนะครับ มาดูที่มุมขวานะครับ เราสามารถที่จะเลือกขนาดนะครับของวิดีโอเราเราได้นะครับ ถ้าเป็น สี่ต่อสาม ก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ปัจจุบันเรา สิบหกต่อเก้า นะครับ ดีที่สุด แล้วก็ความเร็ว อันนี้คือออโต้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะได้ความเร็วที่กำหนดเองได้ก็ให้คลิกที่ Custom นะครับ ตรงนี้หนึ่งครั้ง ก็สามารถเลื่อนได้นะครับ ต้องการความเร็วถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเร็วมากนะครับ ผมเอาประมาณสัก ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ แล้วก็กด continue บวกกับ preview นะครับ หนึ่งครั้ง รอระบบ create slide show ให้เรานะครับจนกว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คืออาการพรีวิวภาพที่โปรแกรมทำให้เรานะครับ รอบแรก ถ้าเกิดว่าท่านไม่พอใจนะครับ สามารถที่จะรัน Wizard again ใหม่ได้ ก็คือให้มันสามารถที่จะเลือกเอฟเฟกต์อัตโนมัติให้เราอีกครั้งหนึ่งอย่างครั้งแรกนะครับ รูปแรกก็จะออกมาแล้วก็ transition อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวรูปที่สอง รูปที่สาม สมมติว่าเราพอใจแล้วนะครับ apply แล้วก็ออกจาก wizard ได้นะครับ เราสามารถคลิกที่รูปแรกนะครับ หรือเลื่อนด้านล่างนะครับ ไปที่รูปรูปแรกของเรา แล้วก็กด space bar หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเล่นใน อี พี นี้นะครับ ผมจะสอนทำเฉพาะสไลด์รูปภาพนะครับ แต่ว่าจะไปสอนทุกท่านนะครับ ตัดต่อเพิ่มเสียงในโปรแกรม Sony Vegas อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าข้อจำกัดของ proshow Producer นั้น เรามองที่สิ่งที่เราต้องการก็คือเอาภาพมาทำสไลด์นะครับ ผมจะไม่ได้เพิ่มเสียงเข้าไปด้วยนะครับ แต่ท่านใดที่ต้องการเพิ่มเสียงก็สามารถไปเรียนรู้ใน อี พี ที่ผมสอนได้นะครับ อีกครั้งหนึ่ง ผมจะหยุดนะครับ เล่นโดยกด Space Bar หนึ่งครั้งนะครับ หยุดนะครับ สำหรับภาพแรก กรณีที่แบบเราเล่นไปนะครับ ผมไม่ต้องการที่จะได้เอฟเฟกต์นี้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านข้างเกินไป ผมก็จะดับเบิลคลิกที่สไลด์นะครับ สองครั้ง เพื่อจะมาแก้ไขเอฟเฟกต์นะครับ ในหน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่าง Effect เนี้ยนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกกลุ่ม Effect ได้นะครับ Frame and Border นะครับ หรือ Single image ตัวเนี้ยนะครับ ก็เลือกเอาที่เราต้องการนะครับ Full Frame Zoom in นะครับ อันนี้ก็คือ ซูมเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ซูมเข้า ผมจะเอา ถ้าเป็นเอฟเฟกต์นี้ แต่ผมต้องการการ zoom in ผมต้องการตัวนี้นะครับ ถ้าพอใจแล้วนะครับ ผมจะกด apply style นะครับหนึ่งครั้ง กดโอเค แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองกด play ดูนะครับ เรียบร้อยครับ สไลด์ที่สอง กล้องสดนะครับ หน้าตาอาจจะมีสิวหน่อย สไลด์ที่สามถือว่าผ่านนะครับ สไลด์ที่สี่ภาพมันนิ่งเกินไปนะครับ แล้วก็จะมีด้านข้างดำผมไม่ต้องการนะครับ ผมจะหยุด แล้วผมจะไปแก้สไลด์อีกครั้งหนึ่ง สไลด์มีเยอะนะครับ เอฟเฟกต์ เราเลือกเอา ตัวนี้ก็สวยนะครับ Soft Picture Flood Dark ชื่อเขานะครับ เอาเลยไหม เอาเลยนะครับ Apply Style โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ แก้ไขตามความต้องการนะครับ ใน Slide List นะครับ มันจะมีอยู่สองปุ่มให้เลือกนะครับ Slide List ตัวนี้คือเราสามารถที่จะดับเบิลคลิกแก้ไขได้ แล้วก็ Timeline Timeline นี้ก็จะเป็นตัวที่เราสามารถเพิ่มเสียงได้นะครับ กรณีที่เราทำสไลด์โชว์แล้วก็เสียงดนตรีนะครับ ในโปรแกรม proshow Producer นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มตัวนี้ได้นะครับ แต่ผมไม่ต้องการนะครับ ผมเอาแค่นี้นะครับ ทุกอย่างถ้าเรียบร้อย พอใจแล้วนะครับ ก็จะไปดูที่มุมขวานะครับ ด้านบน เราจะ Publish นะครับ เราจะส่งออกไปเป็นวิดีโอนะครับ เพื่อไปตัดต่อในโปรแกรม Sony Vegas อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเลือกที่วิดีโอนะครับ กดหนึ่งครั้ง ความละเอียด ถ้าต้องการความละเอียดสูงนะครับ มันก็จะชัดแต่ไฟล์ก็จะใหญ่นะครับ ถ้าเป็นขนาด เจ็ดสองศูนย์ ตรงนี้ความละเอียดก็จะต่ำลงมาหน่อยจาก Full เอช ดี นะครับ แต่ว่าภาพก็จะไม่คมเท่านะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้โดยจะเอาความชัด ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ Full เอช ดี ก็ Create นะครับหนึ่งครั้ง จะไปอยู่ที่ Test Picture นะครับ ตั้งชื่อก็ได้นะครับ เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ได้ แล้วก็ Save หลังจากนี้ ก็รอนะครับให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรแกรมจะทำการ render สไลด์โชว์ให้เรา นะครับ ก็ ในส่วนของการ render นั้นต้องใช้เวลา ถ้าเกิด คอมพิวเตอร์เราสเปคสูงๆนะครับก็จะเสร็จเร็วนะครับ แต่ถ้าคอมพิวเตอร์ของใครที่สเปคต่ำๆนะครับ มันก็จะต้องใช้เวลาหน่อย ก็แนะนำว่าท่านที่ต้องการ ทำงานเกี่ยวกับตัดต่อวิดีโอเนี่ยควรใช้คอมพิวเตอร์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก พี ซี นะครับ ต้องสเปคสูง นะครับ แรมอย่างน้อยก็ น่าจะ สี่จิก นะครับ ปัจจุบัน การ์ดจอ มีส่วนสำคัญมากนะครับ ก็แนะนำทุกท่านให้ ทำระบบของท่านให้สมบูรณ์นะครับ เพื่อ ความรวดเร็ว ของการตัดต่อวิดีโอนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลา พอสมควรครับ หลายนาที ตอนนี้เรา ก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ให้เราไปดูที่ไฟล์ที่จัดเก็บนะครับ เมื่อกี้เราตั้งชื่อ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือไฟล์ตัวนี้ ขนาดไฟล์อยู่ที่ สี่สิบสี่ เมกะไบต์นะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับ เรา render เมื่อกี้เป็นไฟล์ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ ไฟล์จะชัด เราไม่ได้ใส่เสียงเพลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาแต่ภาพ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับ ผมจะปิด ครับ สำหรับการทำสไลด์ภาพนะครับ ด้วยโปรแกรม ProShow Producer นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงไปนะครับ คิดว่าทุกท่านน่าจะไม่ยากนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับ พิมพ์ คำถามไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ไปลงโปรแกรมนะครับ ก็ให้ท่านคลิกที่ลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ลงโปรแกรม นะครับ ท่านใดที่ยังลงไม่เป็นนะครับกำลังเข้ามาใหม่กำลังเจอใหม่นะครับ ก็ทำตามขั้นตอนตามคลิปนะครับ ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ